อ่า สวัสดีครับเพชรบางบอน
ครับ
เป็นไงครับไฟต์นี้การเตรียมตัวการซ้อมเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ เตรียมตัวก็ในระดับหนึ่งอะครับ
แล้วพร้อมขนาดไหนอะครับกับการชกกับพงศพล
ก็เต็มที่ครับ
แล้ว คิดว่าลูกเกมจะออกมาเป็นยังไงเอ่ยตั้งใจว่าจะวางแผนยังไงหรือเปล่า
ก็น้อง เขาต้องเดินใส่อยู่แล้วครับ ก็จะชกในเกมตั้งรับอะ
อืม แล้วตอนนี้พงศพลก็เป็นดาวรุ่งขึ้นมาเราคิดว่าน้องเป็นยังไงสไตล์หรือว่าแบบ
น่ากลัวหมัดหนักเดิน ต่อยแม่นต่อยหนัก
ก็คือศึกษาสไตล์การชกมาอย่างดีแล้วนะตอนนี้ แล้วตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ7วันความพร้อมพร้อมไหมสำหรับ ไฟต์นี้
ก็ตอนนี้ประมาณ 80%
80%แล้วก็เหลืออีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเต็มร้อย ก็อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับผม
ก็ฝากติดตามฝากเชียร์ด้วยครับ ยังไงก็ต่อยสนุกเต็มที่แน่นอนครับ
สุดท้ายอยากให้พูด ขู่ฝากเหมือนแบบ ขู่น้องนิดนึง
ซ้อมให้ดีนะครับ ก็ ถ้าผ่านพี่ได้ก็น้องก็มีอนาคตอะครับ